สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับต้นว่านกวักพระพรหมนะครับ นี่ลักษณะของใบเขานะครับ วันนี้เราก็จะมาดูลักษณะของต้นว่านกวักพระพรหมนะครับ มันจะมีสองชนิดนะครับที่ปลูกกันบ่อยๆนะครับ ที่พบเจอกันบ่อยๆเลย ก็จะมีว่านกวักพระพรหมบ้านนะครับ หรือกวักพระพรหมใบยาวนะครับ แล้วก็ ว่านกวักพระพรหมป่านะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักพระพรหมป่านะครับ ใบของเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ สั่งมาปลูกได้ไม่นานนะครับ นี่กวักพระพรหมป่า นะครับ จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ กวักพระพรหมป่าใบเขาก็จะอบอวบอ้วนๆแบบนี้นะครับ นี่ และลายก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ราคาก็จะถูกกว่านะครับ แต่ก็ความสวยงามก็ไม่แพ้กันนะครับ เห็นไหมเขาแตกหน่อเต็มเลย อันนี้กวักพระพรหมป่า นี่ จะออกเป็นสีแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะ ลายก็จะไม่ค่อยชัดเท่ากวักพระพรหมบ้านนะครับ หรือกวักพระพรหมใบยาวเนาะ นี่เดี๋ยวดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักพระพรหมใบยาวนะครับ เห็นไหม ขนาดนี่ใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ลายก็จะชัดเด่นสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะต้นที่ใหญ่กว่านะครับ กวักพระพรหมป่านะ มันจะมีลักษณะของกวักพระพรหมที่ด่างด้วยนะครับ ราคาก็จะอัพสูงขึ้นไป อีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ แต่แค่สีธรรมดาเนี่ยก็คือสวยมากแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้จัดสวนนี้ได้หลายรูปแบบนะครับ ออกจะเป็นแนวแบบแนว tropical นะครับ จะเข้ามากๆเลยนะครับ ต้นกวักพระพรหม นี่ลักษณะการขยายพันธุ์ของกวักพระพรหมทั้งสองชนิดนะครับ คือเหมือนกันเลยนะครับ คือจะเป็นการแตกไหลนะครับ แตกหน่อออกมารอบต้นข้างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปซูมให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแตกหน่อของกวักพระพรหมป่านะครับ เขาก็จะแตกหน่อลักษณะคล้ายกันเลยเห็นไหมครับ จะแตกหน่อออกเป็นไหลนะครับ เขาก็จะมี ไหลอยู่บริเวณเนี่ยโคนต้นแล้วเขาก็จะแตกกระจายไปทั่วกระถางเลยนะครับ เห็นไหม นี่ อันนี้เป็นกวักพระพรหมป่านะครับ ต้นเล็กๆนะครับ นี่ ส่วนกวักพระพรหมบ้านนะครับ ก็จะแตกเหมือนกันนะ นี่ครับ แตกเหมือนกันเลยเห็นไหม อันนี้เป็นกวักพระพรหมบ้านนะครับ เห็นไหม ขนาดต้นเล็กนะครับ ใบเขายังลายออกมาชัดเจนขนาดนี้เลยนะครับ นี่ นี่ลักษณะของต้นของเขานะครับ วิธีการปลูกนะครับ หรือสภาพอากาศที่ชอบนะครับ ก็จะชอบแดดรำไรนะครับ หรือว่าที่ร่มก็สามารถปลูกได้นะ ตัวนี้จะไม่ค่อยชอบแสงแดดเท่าไหร่นะครับไม่สามารถที่จะปลูกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับน้องจะใบไหม้ ค่อนข้างง่ายนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าโดนแดดเนี่ยใบก็จะเหี่ยวเนาะเวลาเราจะขยายพันธุ์เนี่ยก็สามารถเอามีดนะครับตัด บริเวณโคนต้นได้เลยนะครับเอาแซะหน่อออกได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมลักษณะของเขากวักพระพรหมบ้านก็จะมีความลายที่ชัดเจนสวยนะครับแล้วก็ความยาวของใบนี่ใหญ่กว่ากวักพระพรหมป่านะครับ เห็นไหมครับขนาดมือนะครับ ลงมาอีกนี่ดูให้ชัดเลย ต้นเขาก็จะมีความใหญ่กว่านะครับราคาในเรื่องของราคากวักพระพรหมชนิดนี้นะครับกวักพระพรหมบ้านเนี่ยจะราคาสูงกว่านะครับ ก็อาจจะหลายร้อยขึ้นนะครับก็ ราคาก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาต้นไม้เพื่อขยายพันธุ์นะครับสำหรับการ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกประดับก็ดีนะครับหรือจะขยายพันธุ์เพื่อขายก็ดีนะครับกวักพระพรหมก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ น่าจะนะครับมีติดไว้นะครับเพราะว่าการขยายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับเพื่อนๆ เพียงไม่กี่เดือนนะครับหลังปลูกเนี่ย เราก็จะพบหน่อออกตลอดเลยนะครับหน่อเขาจะ ออกหน่อตลอดเลยนะครับแล้ววิธีการที่อยากให้ใบของเขาใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการถ้าเพื่อนๆอยากได้ใบใหญ่ๆเนี่ยแบบนี้ฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องแซะหน่อออกนะครับ ไม่เก็บหน่อไว้ที่ต้นนะครับถ้าเกิดว่ามีหน่อที่ต้นเนี่ยใบก็จะไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ หน่อเขาจะออกแบบ ทั่วต้นเลยเดี๋ยวไปดู นี่เห็นไหมครับหน่อเขาจะออกแบบนี้นะครับพอมันเป็นใบนะครับพอเป็นใบตั้งใบได้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามีดนะครับแซะบริเวณตัดบริเวณนี้ได้เลยตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ย มันก็จะ ได้ต้นใหม่นะครับเพื่อนๆตัดตรงนี้เลยเนาะเขาจะทิ่มไหลไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดินที่ปลูกผมใช้เป็นดินใบก้ามปู นะครับเป็นดินใบก้ามปูแล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับนี่เห็นไหมครับปุ๋ยละลายช้าชนิดไหนก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นออสโมโคสนะครับใส่ไว้นะครับก็ใส่เดือน เดือนหนึ่งก็เดินใส่นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องใส่มากนะครับเป็นดินใบก้ามปู รดน้ำนะครับตัวนี้จะชอบน้ำนะครับ สามารถรดน้ำได้ทุกวันเลยนะครับตัวนี้เนาะไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาของรากเน่าเลยนะครับดินก็เป็นดินที่มีวัตถุอินทรีย์สูงๆเนี่ยคือถือว่าดีมากๆนะครับมีใบไม้มีเศษ ขยะนู่นนี่นั่นนะครับที่หมัก ถ้าเป็นดินหมักหรือดินที่มีแร่ธาตุอาหารจากใบไม้เก่าๆเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าเนาะนี่เห็นไหมครับ ใบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหาต้นไม้นะครับที่ จะขยายพันธุ์เร็วนะครับแล้วก็มีใบที่สวยงามและราคาก็ยังดีอีกด้วยนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยกวักพระพรหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาจบการรีวิวต้นไม้ชนิดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะสนใจต้นกวักพระพรหมนะครับก็ นะครับสามารถสั่งได้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ นะครับ ผมจะติดต่อไปเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย